หนุ่มโชเฟอร์รถ10 ล้อดวงซวยถูกปลาโอหนักกว่า 40 กิโล ตกใส่หัวบาดเจ็บ จังหวะเปิดประตูรถจะดูความเรียบร้อยขณะกำลังรับปลาจากเรือสินค้าย่านพระประแดง เมื่อเวลา 11 นาฬิกาวันที่ 7 พฤษภาคม 2568 ศูนย์วิทยุกู้ชีพปราการ หรือสายด่วน 1669 ได้รับแจ้งมีผู้ได้รับบาดเจ็บไม่ทราบสาเหตุที่ท่าเรือสุพนาวาจากนั้น จึงได้ประสานเจ้าหน้าที่อาสาสมัครมูลนิธิปอเต็กตึงเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุ จุดเกิดเหตุท่าเทียบเรือสุพนาวาท่าเทียบเรือล็อกที่ 6 หมู่ 10 ตำบลทรงขนอง อำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการพบรถบรรทุก 10 ล้อ บรรทุกปลาโอแช่งยี่ห้อฮีโนไม่ทราบรุ่นสีขาวทะเบียนกรุงเทพมหานคร ด้านข้างฝั่งงอขวาฝั่งประตูคน ขับพบผู้ได้รับบาดเจ็บเป็นชายหนึ่งรายชื่อนายประโยชน์อายุ 41 ปี เป็นโชเฟอร์ขับรถบรรทุก 10 ล้อนอนหงายหน้าบริเวณ ศีรษะมีบาดแผลแตกยาวประมาณ 5 เซนติเมตร มีเลือดไหลออกมาสวมเสื้อยืดแขนสั้นสีดำเหลืองกางเกงขายาวสีน้ำเงินถุงเท้าสีดำน้ำเงินแต่ยังมีสติสามารถถามตอบรู้เรื่อง จากนั้นเจ้าหน้าที่กู้ภัยจึงได้ปฐมพยาบาลเบื้องต้นก่อนนำตัวส่งโรงพยาบาลบางจากใกล้กันช่วงบริเวณเหนือศีรษะผู้บาดเจ็บพบปลาโอแช่แข็งขนาดใหญ่อยู่หลายตัว ส่วนด้านข้างเป็นเรือขนส่งขนาดใหญ่บรรทุกปลาโอมาเต็มลำน้ำหนักจำนวน 3,000 ตัน เพื่อมาส่งให้โรงงานแปรรูปสำหรับผลิตเป็นปลากระป๋องย่านจังหวัดสมุทรสาครส่วนเรือลำดังกล่าวมาจอดเทียบที่ท่าเรือสุพนาวาได้ประมาณ 2 วันแล้ว และมาเกิดเหตุขึ้นในวันนี้นายสมศักดิ์ศรีสกุลอายุ 56 ปีฝ่ายคนดูแลท่าเรือเล่าว่าตอนเกิดเหตุตนไม่เห็นเหตุการณ์แต่รู้ว่าผู้ได้รับบาดเจ็บเป็นคนขับรถคันดังกล่าวมาจอดข้างเรือ ซึ่งจะนำปลาโอจากเรือใหญ่ลงมาที่รถบรรทุก และจะนำไปส่งโรงงานใหญ่ที่มหาชัยจังหวัดสมุทรสาคร ซึ่งช่วงเกิดเหตุผู้ได้รับบาดเจ็บอยู่คนเดียวขณะนำรถมาจอดเทียบเรือผู้ได้รับบาดเจ็บเปิดประตูรถออกมาซึ่งเป็นจังหวะที่คนงานบนเรือกำลังนำตาข่ายที่มีปลาขึ้นมาจากเรือ ซึ่งมีปลาน้ำหนักประมาณ 30-40 กิโล ติดมากับอวนแต่ปลาได้หลุดออกจากอวนและตกใส่หัวคนขับ ขณะที่ออกมาพอดี จึงทำให้เกิดเหตุการณ์ดังกล่าวขึ้น